กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้ค่ะน้องมาอัดคลิปแล้วนะจะเจอน้องนะคะ ช่วงยามเย็นนะคะ ยามเช้าก็จะเป็นในโซนของแฟนนะ วันนี้นะยามเย็นมาเจอกับน้องโบว์บารมีพระเครื่องค่ะ วันนี้นะคะ เสียงที่คุ้นเคยกลับมาแล้วนะคะ พี่ๆน้องฝากกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่องไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยทุกครั้งที่น้องลงคลิปนะคะ มันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลย ใครที่คิดถึงเสียงกระดิ่งเสียงหวานๆของน้องโบว์บารมีพระเครื่องนะคะ น้องกลับมาแล้วนะ ก็ถ้าพี่ๆสนใจพระองค์ไหนรายการใดนะคะ น้องฝากช่องทางการติดต่อนะ สามารถติดต่อน้องมาได้ที่ 0620890157 นะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกันนะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันไว้ทุกครั้งที่น้องอัดคลิปหรือไลฟ์นะคะ น้องจะส่งลิงก์ให้ทางไลน์นะคะ พี่ๆทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้นะคะ500 บาททุกรายการตั้งแต่องค์แรกถึงองค์สุดท้าย บอกเลยพารานี้หาได้ที่ช่องน้องโบว์บารมีพระเครื่อง พระของน้องสวยตรงปกทุกรูปทุกองค์แน่นอนค่ะ การันตีเลยนะพี่นะ ก็ชมให้ชอบดูให้ใช่นะคะ ก่อนปิดพระพี่ๆดูตำหนิให้ชัดเจนว่าขนาดในคลิปเท่าไหร่เวลาที่เราซูมพระเนี่ยซูมไปแล้วขนาดพระจริงๆกับพระอันนี้คือมันจะแบบอันนี้คือเนี่ยถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยขนาดเขาจะเท่านี้นะคะ แต่เวลาที่เราอัดคลิปพระเนี่ยมันมีการซูมเข้าไปนะพี่นะรบกวนพี่ๆนะคะ ดูตำหนิของพระแต่ละองค์ให้ชัดเจนเนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะ วันนี้รายการแรกมีมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อหาสวยๆเลยนะพี่นะ สบายดีกันไหมคะก็ช่วงนี้เนาะเป็นเดือนแห่งความรักแล้ว แป๊บๆเข้าเดือนที่2ของปี68อีกแล้วเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะน้องเปิดที่รายการที่1เปิดรายการละ500บาทใครรับองค์นี้หมายเลข1ค่ะพี่เดี๋ยวน้องขออนุญาตเดี๋ยว โฟกัสหน่อยค่ะลูกนี่ รายการนี้สวยๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยโอ้ยขอโทษค่ะ นี่ค่ะ น้องจะซูมให้ดูเนื้อ นี่ ปิดรายการไหนนะคะรีบทักรีบโทรมาเลยนะพี่นะใครไวใครได้น้องบอกเลยว่าใครไวใครได้ นี่รายการนี้เม็ดแร่สวยๆเลยพี่ดูตรงมุมนะ ชมให้ชอบค่ะถ้าชอบองค์นี้ทักมาได้เลยรายการที่1ค่ะพี่ นี่ รายการที่1ค่ะรายการที่2นะคะนี่ รายการที่2ค่ะตรงมุมเขาจะเป็นแตกๆตรงเนี้ยนิดนึงนะคะ นี่500ค่ะ500บาททุกองค์นะน้องจะไม่พูดราคาแล้วนะคะเพราะว่า EP นี้เปิด500บาททุกรายการเลยนะพี่นะ รับหลายองค์คุยกันได้ต่อรองได้เลยเนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะ นี่ อันนี้เม็ดแร่เม็ดทองเนาะเนี่ยมวลสารนะพี่นะ นี่ ส่องเนื้อกันเลยพี่ดูรายการที่2ค่ะขอถ้าไปไวไปช้าไปไวขออภัยด้วยนะคะคอมเมนต์กันได้เลยนะคะต้องการแบบไหนเนาะรายการที่2ค่ะรายการที่3ค่ะพี่สมเด็จเกศชัยโยนะรายการนี้สวยมาก พี่ชมค่ะนี่ด้านข้างเนาะ นี่มุมเสย ด้านหลังค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้เม็ดแร่มวลสารเม็ดเขียวเม็ด เนี่ยพี่ชม โอ้ยโดน เล็บ รายการนี้รายการที่3นะคะพี่ เห็นคลิปตอนไหนไม่สำคัญนะคะสำคัญที่ว่าชอบรายการไหนถ้าชอบรายการไหนทักมาได้รายการนี้รายการที่3ค่ะพี่ ใครไวใครได้นะใครไวใครได้รายการที่4ค่ะ นี่โอ้โหองค์นี้เน่าๆเลยพี่เนื้อเน่าๆผิวเน่าๆเลย กึกๆเลยพี่ดู นี่ รายการที่4ค่ะ รายการที่4ผิวเน่าๆแห้งๆแบบนี้เลยพี่ดู ด้านหลังค่ะพี่เป็นแบบนี้เนาะถ้าชอบรายการนี้รายการที่4นะคะ เขาบอกผู้หญิงกับผู้ชายจะส่องพระไม่เหมือนกันอันนี้เรื่องจริงนะแล้วก็อยู่ที่ว่าใครเป็นคนส่องใครเป็นแบบถ้าชอบพระท่านเลือกนะคะถ้าพี่ชอบรายการนี้ก็ทักมาได้เลยองค์นี้ผิวแห้งๆเดี๋ยวพี่ดู น้องซูมแบบ ชัดๆอะดู สวยค่ะรายการที่4ค่ะพี่ รายการที่5นะรายการที่5เป็นผิวแบบนี้นะคะนี่ รายการที่5เม็ดแร่มวลสารแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะ นี่ มือมันไม่ค่อยนิ่งก็พยายามที่จะแบบโอเคเดี๋ยวน้องซูมออกแป๊บหนึ่ง นี่ สวยมากเลยพี่เนื้อหาสวยมากพระของน้องค่ะการันตีเลยว่าตรงปกพี่ๆนะคะแคปรูปภาพของน้องได้เลยนะนี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ สวยๆเลยพี่องค์นี้เนาะนี่ รายการที่5ค่ะรายการที่6ค่ะวันนี้กระดานนี้มีสมเด็จอยู่แค่6องค์เองนะพี่นะถ้ารับหมดนะคะทักมาหาน้องได้เลยรายการนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะนี่ พี่ดู ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนิดนึงเนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่6ค่ะเปิดอยู่ที่500บาททุกรายการเลยนะพี่นะ นี่ น้องคุยง่ายอยู่แล้วนะคะพี่ๆทักมาได้เลยโทรมาได้เลยถ้าทักไลน์แล้วยังไม่ตอบนะคะโทรมาได้ถ้าโทรแล้วไม่รับสายก็ รอนิดนึงนะเดี๋ยวน้องโทรกลับเนาะพี่เนาะ รายการนี้ค่ะรายการที่6ค่ะไปกันต่อนะคะรายการที่7ค่ะพี่รายการนี้นะคะเป็นจอบค่ะนี่จอบหลวงพ่อเงินเก่าๆสภาพผิวเงาเงาแบบนี้เลยนะเนี่ย โอ้โหสวยมาก พี่ดู ความปึกนี่ส่องให้ดูในห่วงเนี่ยโอ้โหทุกอนูเลยนะพี่นะทุกอนูเนี่ยผิว สภาพผิวเดิมเลยนะพี่ดูนี่500บาทพี่พารานี้ค่ะพารานี้500บาทนะชมให้ชอบดูให้ใช่ถ้าชอบรายการนี้รายการที่7จ้า รายการที่7นะนี่ อ่ะ นี่ ด้านหลัง นี่ ไปกันต่อค่ะรายการที่8ค่ะพี่เป็นจอบนะเป็นจอบหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะมีจุดไข่ปลารอบเหรียญแบบนี้เลยนี่พี่ดู มีจุดไข่ปลารอบเหรียญแบบนี้เลย ด้านหลัง รายการนี้ปี15นะคะพี่ เอา500ค่ะพี่แบ่งปันกันเนาะรายการที่8ค่ะ จมูกเปิดเปิดผิวเปิดเปิดไปบ้างเนาะสภาพผิวตามการใช้งานตามการเก็บรักษานะคะนี่ รายการต่อไปรายการที่9ค่ะพี่ เป็นพระโบราณเนาะเนี่ยลักษณะแบบนี้นะคะ องค์ไหนทราบชื่อน้องจะแจ้งนะคะแต่ถ้าไม่ทราบก็จะหมุนให้ดูรอบรอบองค์เนาะรายการนี้นะคะห่วงปิ้นปิ้นโบราณโบราณแบบนี้เลยพี่ ก็เผื่อใครชอบนะคะหรือแบบ ฉันตามหาอยู่นี่ทักมาหาน้องได้เลยนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เช่าซื้อพระกันด้วยความจริงใจนะคะ ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีนะพี่นะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดนะคะรายการนี้ค่ะรายการที่9ต่อไปรายการที่10ค่ะพี่เป็นรูปหล่อรูปเหมือนเนาะรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่นี่ รายการที่10ค่ะ รายการที่10นะ ใต้ก้นนะคะมีรอยจาน รอยจานแล้วก็รอยเขาเรียกอะไรนะระฆังเหรอ นี่ โหเก่าๆเลยพี่องค์นี้นะ รายการที่10ต่อไปรายการที่11นะคะอันนี้เป็นพุทธกวักนะพี่นะเป็นพุทธกวักนี่ รายการที่11ค่ะ <coughs> ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากๆเลยเยอะแบบเยอะมากอย่าลืมใส่แมสดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ นี่ยิ่งบ้านใครที่มีเด็กเล็กแดงเนาะยิ่งเซฟตัวเองนะคะ รายการนี้ค่ะรายการที่11ค่ะเป็นพุทธกวักนะคะพี่นี่เป็นพระพุทธกวักหล่อโบราณแบบนี้นี่ รายการที่12ค่ะรายการนี้น่าจะเคยเลี่ยมกรอบล้อมเพชรล้อมทองมาบ้างแล้วเนาะ รายการนี้นะคะเนี่ยเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแบบนี้นะคะ เขาเป็นเนื้อ น้องไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออัลปาก้าหรือไม่นะคะก็พี่ๆลองชมเนาะเนี่ยแต่เวลาเล่นแสงมันจะมีแบบกระไหลทองนวลๆขึ้นมาด้วย รายการนี้รายการที่12นะคะ นี่ ต่อไปรายการที่13ค่ะเป็นพระปิดตาค่ะ นี่ ด้านหลังค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ นิ้วเรียงกันเลยพี่ เลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะรายการนี้รายการที่13ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแบบแถวของพระปิดตานะคะก็หลากหลายที่หลากหลายรายการหลากหลายที่เลยนะพี่นะ ต่อไปค่ะพี่รายการที่14นะคะเป็นพระปิดตาปิดทองลงรักแบบนี้เลยนะคะนี่ ด้านหลังก็เป็นยันแปลกๆนะคะพี่ รายการที่14ค่ะ นี่ ผงคุกลัก เนาะพี่เนาะนี่ ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้ เป็นยันหรือเปล่าทำไม่แน่ใจนะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่นี่ ด้านหลังค่ะ ปิดทองลงรักเหมือนกันค่ะพี่องค์นี้เนาะ นี่ สวยๆเลยนะพี่ดู รายการที่15ค่ะ ต่อไปรายการที่16ค่ะพี่พระปิดตาเป็นเนื้อหาแบบนี้องค์สีน้ำตาลนะคะ องค์นี้องค์สีน้ำตาลนะดู ส่วนด้านหลังนะคะพี่นี่อันนี้เป็นนิ้วนะสิปิดตาใบหูนี่ ด้านหลังเป็นอุดแบบนี้นะคะพี่นี่แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรแบบเนี้ย รายการนี้รายการที่ 16 ค่ะ นี่ ต่อไปรายการที่17นะคะเป็นน่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะพี่น่าจะเป็นเนื้อเมฆพัดเนี่ย นี่ รายการที่17ค่ะนี่ มีมือปิดทั้งบนปิดทั้งล่างเลยนะคะนี่ เป็นเนื้อเมฆพัดแล้วก็เนี่ยมีรอยจานยันทางด้านหลังเลยนะพี่ดู เนี่ยเล่นแสงอยู่ นี่ รายการที่17ค่ะต่อไปรายการที่18เป็นพระปิดตาขนาดองค์เล็กกระทัดรัดน่ารักนะคะองค์นี้นี่ พระปิดตา นี่ ด้านหลังเหมือนจะเป็นยันนะพี่นะนี่ รายการที่18ค่ะ นี่ขออนุญาตซูมเพื่อให้เห็นดีเทล ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะแอดไลน์น้องมาได้ที่ 0620890157 ค่ะ อย่าลืม ติดตามช่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆรายการที่19นะคะพี่เป็นเตาหลวงปู่หลิวนะเตาหลวงปู่หลิวผิวทองแดงผิวทองแดงผิวไฟแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ขอบข้างนะคะ นี่ รายการนี้ค่ะรายการที่19ค่ะต่อไปรายการที่20นะคะพี่เป็นเหรียญกลมรูปไข่นี่ด้านหันหน้าครึ่งของหลวงพ่อแดงนะคะพี่นี่ ผิวเดิมๆผิวหิ่งๆเลยนะคะนี่ <coughs> ขออภัยด้วยพูดนานแล้วมันเจ็บคอ ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้นะคะพี่เขาพิมพ์มาว่าปี2516นะคะรายการนี้เนาะเป็นผิวทองแดงไฟๆแบบนี้เลยพี่ รายการที่20ค่ะพี่องค์นี้รายการที่20พูดย้ำบ่อยๆขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าต้องย้ำตัวเองนิดนึงบางทีลืม นี่ โหนกแก้มนูนๆกรามตึงๆเส้นคอตึงๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ ต่อไปรายการที่21ค่ะ เป็นเหรียญเสมา นี่ ยก อะไรเนี่ยอก เหลาวิหารพระพุทธชินราชนะคะรายการนี้ <coughs> เป็นเหรียญเสมาสภาพผิวเดิมผิวหิ่งๆเลยพี่นี่ รายการนี้รายการที่เท่าไหร่เนาะ21นะคะ รายการที่21ต่อไปรายการที่22ค่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนเยหอมค่ะพี่นี่ ไปพร้อมห่วงเลยพร้อมห้อยใครมีทรัพย์นิดนึงก็สามารถไปห่ม เขาเรียกอะไรนะ น้อง คำพูดติดอยู่ที่ปาก รายการนี้นะคะรายการที่22ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ไปพร้อมห่วงค่ะพี่ไปพร้อมห่วงคู่ตัวเลย นี่เขาบอกพระแท้ดูง่ายนะคะดูให้ชอบชมไม่ใช่ถ้าชอบรายการนี้รายการที่23ค่ะ รายการที่22รายการที่22ขอโทษด้วยค่ะ ต่อไปรายการที่23ค่ะพี่ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นพิเศษนะคะเหรียญหลวงปู่คำแสนค่ะพี่เป็นผิว ทองแดงนะนี่ เนื่องในงานผูกพัทธสีมาค่ะ วัดท่าช้างจังหวัดราชบุรีเนาะพี่เนาะรายการนี้ปี2522ค่ะพี่ไปพร้อมห่วงเช่นกันนะคะพระแท้ดูง่ายนะคะพี่ๆนี่ดู จังหวัดราชบุรีนี่ไม่ค่อยเจอนะคะพี่นี่ก็เพิ่งได้มา1เหรียญเนาะนี่ดูเส้นเสี้ยนบนเหรียญนะนี่ เส้น2ขีด จากหูนี่จากติ่งหูไปนะคะพี่ติ่งหูนี่ เส้นเสี้ยนบนเหรียญนะพี่ดู ตรงรอเรือนะคะพี่เป็นรอขีดขีดแบบนี้นะคะนี่ รุ่นพิเศษค่ะพี่นี่ อ่ะรายการนี้ค่ะรายการที่24 23 23เราไปรายการที่24ค่ะ รายการที่24เป็นเหรียญกลมรูปไข่ค่ะพระครูบาศรีวิชัยนะคะพี่เหรียญนี้เนาะ ปึ๊กๆเลยพี่ดู นี่ ปีเก่าปีลึกนะ ดู2482นะพี่ดูดิ อ่ะ เหรียญนี้ค่ะนี่ โค้งหมุนด้านหลังเหรียญนะเป็นยัน5ค่ะแล้วก็มีอักขระแบบนี้ รายการที่24ค่ะ น้องฝากกดติดตามกดถูกใจช่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆเพิ่งเข้ามากดติดตามกันนะกติกาการปิดพระนะคะสามารถจดหมายเลขพระพร้อมชื่อพระให้น้องได้เลย EP นี้เนาะเปิดรายการละ500บาทนะคะพี่ๆรายการที่25ค่ะ เป็นเหรียญรูปไข่ค่ะพี่ห่วงเชื่อมแบบนี้นี่ที่ระลึกค่ะวัด ที่ระลึกอุปชาวัดบ้านอะไรเนี่ยทวนเหรอ วัดบ้านทวนเหรอใช่ไหมเนี่ยสภาพผิวเดิมผิวเก่าแบบปึ๊กๆเลยพี่ดู เนี่ย รายการที่25นะคะพี่ห่วงเชื่อม รายการที่25ต่อไปรายการที่26ค่ะพี่เป็นเหรียญแบบนี้เนาะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ ถ้าน้องดูน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้าไม่ใช่เนื้อเงินเนาะด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะพี่ไปพร้อมห่วงเลยห่วง นี่ ทำบุญอายุ90ปีค่ะปี2514เนาะ รายการนี้เนาะเป็นเหรียญเจ้าคุณ นี่ หลวงพ่อสว่าง รายการที่26ค่ะ ต่อไปรายการที่27นะคะพี่เป็นเหรียญนี่เหรียญกะโหลกแบบนี้นะคะพี่เหรียญกะโหลกนี่ แปลกตาด้านหลังเป็นแบบนี้เนาะ มาไวไปไวมาเร็วเค็มเร็วนะคะใครไวใครได้นะพี่นะ เหรียญกะโหลก ต่อไปค่ะรายการที่28นี่เลยเป็นพระผงของขวัญนะคะพี่พระผงของขวัญเนื้อหาแบบนี้นี่สวยๆเลยพี่ พระผงของขวัญนะ นี่ พระผงรายการนี้นะคะพระผงของขวัญ รายการที่28ค่ะ ต่อไปรายการที่29ค่ะพี่เป็นพระนางพญา นี่เข่าตึงๆอกตึงๆแบบนี้เลยนี่ รายการที่29เดี๋ยวต่อไปรายการที่30นะคะ รายการที่30ค่ะ นี่เป็นพระเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะพี่เป็นพระองค์แบบสนิมแดงเป็นพระหล่อโบราณแบบนี้นะคะปลายเต็มองค์เลยพี่พร้อมใช้งานเลย รายการที่30ค่ะ เนี่ย เลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานเลี่ยมกรอบกันน้ำนะพี่นะรายการนี้รายการที่30นะคะ ต่อไปรายการที่31ค่ะนี่เลย เป็นเหรียญ ห่วงเชื่อมสีทองนะคะด้านหลังนี่ ที่ระลึกทำบุญอายุครบ85ปีค่ะหลวงพ่อสายนะ รายการนี้เป็นเนื้อผิวทอง ผิวไม่แน่ใจว่าเป็นผิวทองเหลืองหรือผิวทองแดงแต่มีความแบบลมดำอ่ะพี่ ห่วงเขาเป็นห่วงเชื่อมแบบเนี้ย รายการนี้รายการที่31ค่ะ ต่อไปรายการที่32ค่ะ เป็นนี่ตะกรุด เชือกได้แบบนี้เก่าๆพี่ ต่อไปรายการที่33ค่ะพี่เป็นพระเนี่ยเป็นพระแบบเนี้ย ซึ่งเขาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ รายการที่33 สภาพเกล็ดกระผิวเกล็ดกระดีแบบนี้เลยนะพี่นี่ ต่อไปรายการที่34ค่ะ รูปเหมือนค่ะรูปหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งเนาะพี่รายการนี้ เปิดที่500 บาททุกองค์นะคะพี่อ่ะ นี่ เดี๋ยวขอเปิด พิเศษองค์หนึ่งแล้วกันเนาะพี่เนาะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะเผื่อแบบใครถูกใจรายการนี้เอา500นะอ่ะขอปิดท้ายด้วยหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยแล้วกันเนาะพี่เนาะเดี๋ยวจะแบบมีเวลาลงคลิปอีกองค์เนี้ยเก่า น้องบอกเลยเก่าแล้วผิวมันละเกล็ดแบบนี้เลยพี่ดู อ่ะ นี่ นี่พี่ ใต้ก้นมีรอยตะไบนี่โอ้โหงานผิวแบบ ผิวมันละแบบนี้เลยพี่สวยนะพี่องค์นี้สวยขนาดชมด้วยตาเปล่าน้องยังว่าสวยเลยขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้เลยนะพี่นะองค์นี้ขอปิดพิเศษ EP นี้นะคะพี่ น้องโบบารมีพระเครื่องนะคะมีพระมาให้ชมทุกวันเลยนะคะพี่ๆรายการนี้ค่ะใครชอบใครรักทักมา ขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆทุกท่านนะคะรายการนี้ น้องขออนุญาตเปิดที่ 1,400 บาทแล้วกันเนาะพี่เนาะ 1,400 บาทนะคะ14ใบแดงค่ะพี่14ใบแดงราคานี้ไม่เกินใจเนาะทำถึงมากสวยมากๆน้องขอแบ่งปันที่พารานี้ละกันเนาะพี่เนาะ ใครไหวใส่พารามาได้เลยรีบทักรีบโทรนะองค์นี้ขอเป็นองค์สุดท้ายของ EP นี้ค่ะขอพารานิดนึงเพราะว่าผิวมาละแบบนี้หายากนะพี่นะผิวมาละแบบนี้หายากคือเก็บไว้ครอบครองเก็บไว้บูชามีไว้สักองค์ไม่เสียหายเลยนะพี่นะสำหรับวันนี้ค่ะน้องโบบารมีพระเครื่องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาดูช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะ พี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกันน้องฝากกดติดตามช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วยอย่าลืมนะคะสามารถติดต่อน้องมาได้นี่เลย 0620890157 ค่ะน้อง standby รอรับสายพี่ๆอยู่นะพี่ๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกันกดติดตามช่องไว้เลยนะพี่นะ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีมีแต่สิ่งดีๆนะคะเฮงๆรวยๆปังๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ